จากความเข้าใจผิดสู่ความทึ่งในสายตาของนักท่องเที่ยวจีนเมื่อได้มาเห็นเมืองไทยของจริง เรื่องนี้ครับมาจากความคิดเห็นชาวจีนที่พูดถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยที่ฝังลึกในใจของชาวจีน โดยคนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้มาครับก็บอกว่าก่อนที่เขาจะเดินทางมาถึงเมืองไทย ต้องบอกตามตรงว่าภาพจำของคนจีนโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยที่มีต่อไทยคืออาจจะเป็นเมืองร้อนที่อากาศร้อนมากๆคือไปถึงคาดหวังได้เลยว่าจะเจอกับความร้อนในแบบที่ประเมินไม่ได้ที่อยู่อาศัยของผู้คนก็จะเป็นลักษณะของบ้านไม้มีโคมไฟมีหมากรุกในศาลาวัดอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะมีหมากรุกให้เล่นอย่างนั้นเหรอรวมไปถึงการที่จะต้องเดินเท้าไปที่ตลาดสดที่อยู่ในท้องถิ่น หรือสิ่งที่ผมเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยก็จะเป็นผ่านซีรีส์ย้อนยุคบ้างทีนี้ยิ่งเห็นประเทศไทยในแบบที่ไม่ตรงกับปัจจุบันไปกันใหญ่ รวมไปถึงข่าวสารที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงคนจีนในหลายๆพื้นที่ หลายๆคนนะไม่คิดว่าไทยจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเลยการมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อในกรุงเทพอันนี้คือสิ่งที่ไม่มีในหัวเลยทีเดียวคือไม่ได้คิดมาก่อน รวมไปถึงการเดินทางในต่างจังหวัดอาจจะเดินทางได้อย่างล่าช้าแต่ในความเป็นจริงก็ไม่ใช่ถนนเชื่อมโยงถึงกันหมด ยิ่งบางคนนะเท่าที่ผมเห็นมายิ่งไม่เชื่อว่าเมืองไทยจะมีห้างหรือศูนย์การค้าที่อลังการระดับโลกได้ แต่พอเมื่อลงจากเครื่องณสนามบินที่ใหญ่โตก็พบว่าอินเทอร์เน็ตนั้นของสนามบินเร็วกว่าในบางเมืองของจีนซะอีกและบรรยากาศเมืองหลวงเต็มไปด้วยตึกสูงห้างใหญ่และอาหารนานาชาติในแบบที่เราก็คาดไม่ถึงด้วยเช่นกันเราคิดว่าประเทศไทยก็คงจะคล้ายๆกับจีนที่อาหารก็จะเป็นในแบบท้องถิ่นเป็นแบบสไตล์ไทยเยอะๆแบบนั้นเข้าไว้ แต่ก็พบว่าอาหารการกินที่ประเทศไทยนี่มีความเป็นนานาชาติกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยบางทีคนหาอาหารไทยอาจจะยากกว่าอาหารต่างชาติซะอีก สิ่งหนึ่งที่ผมก็ทึ่งนะก็รู้สึกว่าบรรยากาศเมืองหลวงนี่เต็มไปด้วยตึกสูงอย่างแท้จริงห้างใหญ่และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนทางความคิดเกี่ยวกับประเทศไทยไปโดยสิ้นเชิง โดยเรื่องนี้ครับก็มีความเห็นของชาวจีนคนอื่นๆนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นครับ โดยคนที่เข้ามาตอบกลับก็บอกว่าโอ้โหนี่เหรอเมืองไทยเจอของจริงจริงๆเราเห็นคลิปผ่านโซเชียลมีเดียนะที่นักท่องเที่ยวจีนไปถ่ายห้างดังผมก็รู้สึกโอ้โหตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่เมืองไทยแบบที่คิดไว้ในหัวเลย ผมดูคลิปวิดีโอที่นักท่องเที่ยวจีนไปถ่ายกันห้างดังๆของไทยไอคอนสยามเซ็นทรัลแล้วก็สารพัดห้างดังที่มีอยู่ใจกลางแบงคอก บอกตามตรงว่าผมสังเกตจากแต่ละคลิปวิดีโอพวกเขาจะพูดถึงกันด้วยน้ำเสียงอย่างตรงไปตรงมาว่าที่นั่นน่ะดีกว่าที่เขาคิดเอาไว้เยอะมากบางคนถึงกับยกให้ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่อยากย้ายมาอยู่ถาวรเลยเพราะทั้งเรื่องของค่าครองชีพที่ไม่สูงคุณภาพชีวิตดีโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่คาดฝันอย่างห้องน้ำสาธารณะ โดยมีคนเข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมอีกนะครับก็บอกว่าห้องน้ำสาธารณะของเมืองไทยนี่คือเรื่องจริงเลย ห้องน้ำไทยเนี่ยผมบอกตามตรงนะเท่าที่ผมเคยไปมา มันเปรียบเสมือนฮีโร่ลับที่ครองใจชาวจีนนักท่องเที่ยวจีนไปโดยปริยาย เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวประเทศต่างๆนะออกไปเที่ยวประเทศต่างๆ คือก็จะไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับห้องน้ำอยู่แล้วเอาพอใช้ได้ก็พอ แต่ห้องน้ำไทยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก อย่างเอาแค่การเที่ยวในประเทศของเราเองเที่ยวในจีน เรายังรู้สึกเลยว่าห้องน้ำสาธารณะจำนวนมากยังเป็นแบบนั่งยองๆไม่มีฝาไม่มีทิชชู่ไม่มีกลิ่นหอมๆบางเมืองใหญ่อาจจะสะอาดขึ้นมาบ้าง แต่ว่า โดยรวมแล้วยังเป็นภาพจำที่ มันไม่ค่อยได้เรื่องของความสะอาดเท่าไหร่แม้แต่กระทั่งในสายตาของเราเองแต่พอไปเยือนเมืองไทยนะบอกตามตรงว่าเท่าที่ผมเจอตอนที่ไปตามห้างตามโรงพยาบาลสถานีรถไฟฟ้าแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันห้องน้ำนี่สะอาดมาก ผมเคยเห็นในโซเชียลมีเดียมีนักท่องเที่ยวจีนคนหนึ่งถึงกับรีวิวไว้ว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าห้องน้ำในประเทศไทยหรือว่าประเทศในแถบอาเซียนจะสะอาดกว่าที่เคยเจอในมหานครยักษ์ใหญ่ในจีน ความเห็นต่อมาอีกครับก็เข้ามาแสดงความเห็นครับบอกว่า เมืองไทยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปเสียทั้งหมดแต่ภาพลักษณ์ที่หลายๆคนเข้าใจผิดนั้นกำลังถูกลบล้างด้วยประสบการณ์จริงที่หลายๆคนไปเจอ การท่องเที่ยวทำให้ผู้คนได้เห็นมากกว่าข่าวลือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการออกแบบเมืองที่มีแต่ความสะดวกทั้งนั้น วัฒนธรรมการบริการด้วยรอยยิ้มนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยเหนือกว่า และมันเหนือกว่าความคาดหมายในสายตาของคนจำนวนไม่น้อยที่ไปเยือน บางส่วนครับก็บอกว่า ผมรู้สึกว่าเมืองไทยนะไม่ค่อยโปรโมตตัวเองในเชิงความล้ำสมัยสักเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับสิ่งที่เราติดภาพจำเกี่ยวกับญี่ปุ่นหรือหลายๆประเทศที่มีภาพจำเกี่ยวกับความทันสมัยความสะดวกสบายอะไรแบบนั้น ประเทศไทยเนี่ยดูเป็นประเทศที่ไม่ค่อยโปรโมททางด้านนี้เลยทั้งนั้นที่ก็มีอยู่ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไทยมีคือการพัฒนาที่ไม่ค่อยโอ้อวดสักเท่าไหร่แต่จะสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อไปถึงจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยอย่างห้องน้ำกับสร้างความตกใจได้อย่างน่าทึ่ง โดยถัดมาจากนั้นนะครับก็มีความเห็นเล็กๆน้อยๆนะที่พูดถึงห้องน้ำประเทศไทยลองฟังดูแล้วกันนะครับ อย่างในความเห็นหนึ่งครับชาวเน็ตจีนนะครับคนหนึ่งเขาบอกว่าครั้งแรกที่เข้าไปอยู่ในห้องน้ำห้างไทย ฉันคิดว่าตัวเองอยู่ในโรงแรมห้าดาวซะแล้วฉันเข้าที่ไอคอนสยามและต้องการเข้าห้องน้ำ ก็คาดหวังว่าเอาแบบปกติในจีนแล้วกันคือต้องเตรียมทิชชู่เองแต่พอเข้าไปนะบอกเลยว่ามันสะอาดมากมีพนักงานประจำห้องน้ำด้วยอันนี้น่าจะหมายถึงว่าพนักงานทำความสะอาดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคือเขาก็เรียกมาว่าเป็นพนักงานประจำห้องน้ำเลยคือมีตำแหน่งอยู่ตรงนั้นเลยว่างั้นเถอะ โดยก็บอกต่อนะครับว่าเข้าไปมีกลิ่นที่หอมมากเลยเหมือนจะมีน้ำหอมอัตโนมัติด้วยหรือเปล่าแล้วก็มีทางเลือกของห้องน้ำหลากหลายด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหมือนกับว่าประเทศไทยจะให้ความใส่ใจห้องน้ำสาธารณะเนี่ยต้องยกให้เลยรางวัลห้องน้ำสาธารณะระดับเอเชียลำดับต้นๆนี่ต้องเป็นประเทศไทยแบบไม่ต้องแปลกใจ โดยก็มีคนให้ความเห็นต่อนะครับก็บอกว่า สิ่งที่คุณพูดมามันเกิดจากการที่หลายๆคนประเมินเอาไว้ก็คาดหวังว่ามาตรฐานความคาดหวังคือจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่พอไปเห็นจริงๆก็สะท้อนให้เห็นว่านั่นเหนือกว่าห้องน้ำในจีนเยอะเลยถ้าพูดถึงห้องน้ำสาธารณะนั่นคือองค์ประกอบหนึ่งของภาพลักษณ์สาธารณะ และไทยเริ่มจะมองห้องน้ำเป็นแบบนั้นด้วย บางส่วนครับแสดงความเห็นต่อเนื่องครับบอกว่า บางทีประเทศที่เจริญไม่ใช่ประเทศที่มีตึกสูงที่สุดหรือว่ารถไฟเร็วที่สุดแต่คือประเทศที่ใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุดเช่นห้องน้ำไทย สะอาดมีทิชชู่มีอยู่ทุกที่ด้วยมีคนทำความสะอาดทำให้รู้สึกว่าคนธรรมดาก็สมควรจะได้ใช้ของดีนี่แหละของจริงเจริญอย่างแท้จริง โดยบางส่วนครับก็เข้ามาตอบกลับอีกนะว่า ฉันประหลาดใจที่ห้องน้ำทุกแห่งในไทยมีสายฉีดน้ำ หรือที่คนไทยเรียกว่าสายชำระ ใช้งานสะดวกมากเลยสะอาดและประหยัดกระดาษมาก ในจีนเราหลายที่ใช้แต่ใช้แต่กระดาษอย่างเดียวเลยซึ่งบางทีมันไม่สะอาดพอและเปลืองซะด้วย ฉันสงสัยว่าทำไมจีนไม่เอาแบบนั้นมาใช้บ้าง ความเห็นถัดมาครับ ยังพูดถึงอยู่นะว่าห้องน้ำไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่คนจีนคาดไม่ถึงด้วยเช่นกัน เมืองไทยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นั่นช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์โดยอัตโนมัติเมื่อทุกคนไปเยือน มันไม่ใช่แค่เรื่องทะเลหรืออาหารแต่อาจจะเริ่มต้นจากคำว่าห้องน้ำที่สะอาด ผมเห็นเขียนแบบนี้อยู่บ่อยครั้งจริงๆผมอ่านไม่ออกหรอกนะแต่ผมใช้โทรศัพท์ในการแปลผมถ่ายรูปแล้วก็สแกนดูว่ามันเขียนว่าอะไร คือพวกเขาเขียนว่าห้องน้ำสะอาดเขียนว่าอย่างนั้นเลยนั่นเลยจะกลายเป็นว่าห้องน้ำสะอาดจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของการเที่ยวประเทศไทยไปแล้ว ความเห็นต่อมาครับบอกว่าถ้าไทยมีแอปสำหรับรีวิวห้องน้ำเนี่ยผมจะให้ห้าดาวหมดเลยโอ้นี่เอาหาหรือเปล่าเนี่ย โดยก็แสดงความเห็นต่อนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ห้องน้ำในห้างแล้วแต่เป็นห้องน้ำตามพื้นที่สาธารณะอื่นๆด้วยตลาดนัดกลางคืนเช่นตลาดรถไฟก็ยังสะอาดอยู่เลยมีระบบระบายอากาศที่ดีไม่เหม็นอับ คนไทยมีวัฒนธรรมดูแลพื้นที่ส่วนรวมที่มากกว่าคนจีนนอกเมืองใหญ่มากๆต่างจากคนจีนที่หลายๆพื้นที่ถ้าไม่ใช่อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีระเบียบวินัยสูงๆนะคือ ห้องน้ำนี่มักจะทำให้เลอะซะมากกว่าแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดของตนเองโอเคจบเรื่องของห้องน้ำนะครับดูคอมเมนต์อื่นๆที่พูดถึงมุมมองเข้าใจผิดอื่นๆกันบ้างนะครับที่ชาวจีนเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยนะ อย่างในความเห็นถัดมาครับบอกว่า ไทยยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา ผมเข้าใจผิดนะว่าน่าจะล้าหลังมากสินะอันนี้คือเขาก็บอกนะครับว่าด้วยความที่เห็นไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับ คือเขาบอกว่า ผมยังเข้าใจอยู่เลยนะว่าไทยอาจจะยังไม่พัฒนามากหรือเปล่ากำลังพัฒนา คือผมคิดว่าไทยอาจจะไม่ได้มีรถไฟฟ้าเลยไม่ได้มีตึกสูงไม่ได้มีระบบการศึกษาที่เป็นแบบสากลหรือบางทีก็จินตนาการว่าไทยยังใช้รถสามล้อเป็นหลักหรือว่าตลาดสดเป็นแหล่งช้อปปิ้งคือที่สุดของที่สุดแล้ว ผมประสบการณ์คล้ายๆกับคนอื่นๆเลยนะคือต้องไปเยือนไทยจริงๆค่อยจะเห็นเอาแค่เครื่องบินแตะรันเวย์ที่สนามบินที่ใหญ่โตของพวกเขาภาพจำเหล่านี้แทบจะสลายไปโดยทันทีคือยังไม่ทันได้เข้าเมืองเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนที่น่าทึ่งในกรุงเทพเมื่อไปเยือนตัวเมืองจริงๆคือเต็มไปด้วยรถยนต์ญี่ปุ่นยุโรปสารพัด เครือข่ายรถไฟฟ้ามีมากมายและห้างสรรพสินค้าก็ด้วยเช่นกันอย่างที่หลายๆคนพูดถึงมันน่าทึ่งหรูหราเทียบเท่าบางแห่งที่มีอยู่หรืออาจจะล้ำกว่าบางแห่งในเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งด้วยซ้ำนะผมคิดอย่างนั้นเลย ผมคิดว่าเมืองไทยเหมือนตอนเด็กๆที่เคยดูในสารคดีแล้วก็เป็นภาพนั้นมาตลอดไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่าเห็นในสารคดีแล้วก็เห็นว่าเมืองไทยเป็นแบบนั้นก็เลยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นไป โดยบางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่พอไปเห็นจริงๆกลับพบว่ามันเหมือนกับฮ่องกงกับสิงคโปร์ผสมกันเลย อันนี้อันนี้เป็นคอมเมนต์ตอบกลับเล็กๆน้อยๆนะครับคือก็เปรียบเมืองไทยว่าเหมือนฮ่องกงกับสิงคโปร์ผสมกันเป็นคำชมหรือเปล่าอ่าเป็นน่าจะเป็นคำชมนะถ้าบอกว่าผสมกับสิงคโปร์ก็คือมีความตึกสูงทันสมัยอะไรแบบนั้น ความเห็นต่อมานะครับก็พูดถึงมุมหนึ่งนะครับที่เขาเข้าใจผิดเขาบอกว่า ผมเข้าใจว่าไทยนะมีแต่วัดและก็มีแต่ช้าง นี่คือภาพจำที่แทรกอยู่ในแบบเรียนด้วยซ้ำนะคือผมเห็นเห็นในหนังสือเลยภาพยนตร์ก็ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงรายการท่องเที่ยวจีนในยุคที่นั่งดูทีวีกันหลากหลายรายการคือก็จะเป็นภาพแบบนั้นนะถ้าพูดถึงไทยแลนด์ วัดกับช้างจะเป็นลักษณะแบบนั้นแม้จะไม่ได้ผิดแต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด ประเทศไทยมีวัดงดงามช้างเป็นสัตว์ประจำชาติแต่ในโลกความเป็นจริงเราไม่ได้เจอช้างเลยเราไม่ได้เจอช้างได้ง่ายขนาดนั้น กลายเป็นว่าไทยเป็นประเทศที่มีระบบสุขภาพโรงพยาบาลที่ดีศูนย์กลางทางด้านการแพทย์เมืองอัจฉริยะไปในทางนั้นซะเลยซ้ำนะ หรือแม้แต่กลุ่ม Tech Startup ที่เติบโตรวดเร็วก็ยังมีปรากฏให้เห็น เมื่อมาถึงจริงๆนะผมตกใจที่ไทยมีสตาร์ทอัพสาย เอ ไอ เยอะอยู่เหมือนกันนะ คนรุ่นใหม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีและเผลอๆอาจจะได้ดีกว่าคนจีนโดยทั่วไปที่เดินอยู่ตามถนนด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าคนไทยนะพูดภาษาอังกฤษได้ดีจริงถ้าเทียบกับคนจีนนะ โดยบางส่วนครับแสดงความเห็นเพิ่มเติมโดยบอกว่า แต่ผมนะไม่ได้เข้าใจผิดในยุคอดีตหรือว่าภาพจำที่แบบว่าดูย้อนยุคในแบบที่หลายๆคนเห็นนะ แต่ผมเห็นภาพจำนี้จากการที่ดู Lost in Thailand ก็คือเป็นหนังที่โด่งดังมากๆในจีนนะครับคือเป็นหนังของจีนนั่นแหละที่มาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับต้องเท้าความเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ คนนี้ก็เลยบอกว่าพอไปดูภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับก็บอกว่าเขาเข้าใจผิดว่าคนไทยไม่น่าจะทำงานอย่างอื่นอะไรมากมายนัก เพราะว่าด้วยความที่คนจีนแห่กันไปเยอะตั้งแต่หนังเรื่องนั้นโด่งดังเนี่ยก็เข้าใจว่าประเทศไทยน่าจะทำตั้งแต่การท่องเที่ยวนับตั้งแต่บัดนั้นคือรับตั้งแต่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย ผมก็เลยมองว่านั่นเป็นภาพที่ผมจำไปแล้วว่าคนไทยยิ้มแย้มทำงานในร้านอาหารโรงแรมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับภาคการบริการ เกิดความเข้าใจผิดไปเลยว่าประเทศไทยเศรษฐกิจส่วนใหญ่นี่คือจะเป็นการท่องเที่ยวคือเป็นประเทศท่องเที่ยวไปเลยเชื่อแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมส่วนอื่นๆเป็นจริงเป็นจังคือเข้าไปแล้วการท่องเที่ยวแบบทั้งประเทศไปเลย แต่ในความจริงนะประเทศไทยกลับมีภาคการผลิตที่น่าทึ่งอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งมากๆผมมาเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ในยุคหลังๆนี่แหละที่ใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างแพร่หลายก็เลยเพิ่งมารู้ว่าไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาคนั้นด้วยแล้วก็มีฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ขนาดใหญ่ รวมไปถึงเป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคด้วยอีกต่างหากที่ลงทุนในด้านของ บี ซี จี Model ซึ่งก็พูดถึงอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับโลกสีเขียว Green Economy อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเรื่องเศรษฐศาสตร์ลึกๆนี่เราไม่ต้องไปลงอะไรมากนะครับเราก็เอาแบบพอเข้าใจแล้วกัน โดยก็มีพูดถึงนะครับว่าก็เลยรู้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้พึ่งแต่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มีฐานรากทางภาคการเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็บริการทางการแพทย์ที่แม้แต่ชาวจีนเองยังบินไปรักษาตัวที่นั่นเพราะว่าไว้วางใจได้ เขาไม่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคือผมเข้าใจผิดด้วยซ้ำนะว่าเมืองไทยคงจะวุ่นวายจอแจแบบนั้นอยู่ทั้งประเทศรถติดเสียงดัง คือก็จะไม่ได้เป็นแบบญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้แบบที่ประเมินเอาไว้เพราะหลายๆคนก็พูดถึงว่าก็ไม่ได้เหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เลย แต่พอของจริงนะผมนั่ง บี ที เอส แล้วรู้สึกทึ่งมากที่ไม่มีเสียงคุยโทรศัพท์เลยคือนั่งเงียบกันเลย ต่อแถวก็เงียบด้วยไม่มีเสียงประกาศที่เยอะจนเกินไป นี่คือในมุมมองของผมนะเกี่ยวกับการใช้งานจริงๆรู้สึกว่ามันต่างจากบ้านเราตรงนี้ ระบบขนส่งของไทยแม้จะยังไม่ได้ทั่วถึงทั้งหมดทั้งประเทศแต่ก็ให้ประสบการณ์ที่เป็นเมืองสมัยใหม่ที่ใส่ใจคนใช้บริการ รวมถึงการพัฒนาฟุตบาทแบบ Universal Design ในย่านบางย่านนั้นกลายเป็นต้นแบบเมืองอัจฉริยะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ผมชอบประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือ ผมเข้าใจผิดนะว่าประเทศไทยอาจจะไม่ปลอดภัยถ้าเทียบกับจีนนะโดยเฉพาะกับคนต่างชาติเรื่องความปลอดภัยบอกตามตรงว่าเป็นหัวข้อใหญ่ที่ยุคหลังๆในในโซเชียลมีเดียก็พูดถึงกันด้วย แต่คนที่ไปเมืองไทยบ่อยๆจริงๆนะคือแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยยกเว้นคนที่ไปตามกระแสเฉยๆก็จะไหลไปตามกระแสด้วยเมื่อพูดถึงความปลอดภัย เอาตรงๆเมื่อผมได้สัมผัสจริงๆคือเรียกว่าเปลี่ยนความคิดเลยผมเดินทางคนเดียวตั้งแต่เชียงใหม่ถึงกระบี่คืออยู่คนละโลกกันเลย ตอนกลางคืนยังรู้สึกปลอดภัยมากกว่าตอนอยู่ในบางเมืองของจีนซะอีก คือแม้ประเทศไทยจะมีปัญหาบางประการที่หลายๆคนเอาไปพูดถึงนะแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด พอไปเมืองไทยบ่อยๆเข้าก็ไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลย ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่า บางทีความเจริญของประเทศไทยนะไม่ได้แสดงออกผ่านสิ่งที่คนจีนเห็นในชีวิตประจำวันตึกสูงหรืออะไรต่างๆคือไม่ได้โผล่มาในหัวเลย แต่รายละเอียดที่ใส่ใจต่างหากนั่นคือการพัฒนาของประเทศไทย อย่างที่หลายคนพูดไปแหละคือห้องน้ำสาธารณะ รอยยิ้มการบริการของผู้คนที่แบบว่าเหนือกว่าจีนหมดเลย จริงๆผมเข้าใจผิดอีกมุมหนึ่งด้วยซ้ำนะว่าเมืองไทยน่าจะเป็นดินแดนแห่งวัดวาอาราม หรือไม่ก็เป็นเมืองแห่งคนที่กินรสเผ็ด คืออะไรก็ตามเผ็ดไปหมด คือเป็นสิ่งที่เราแบบพูดถึงสิ่งที่มันพีคที่สุดหรือเจอได้บ่อยที่สุดเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดและเรื่องราวในวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ทั้งหมดคือความเห็นชาวจีนครับที่พูดถึงเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่เขามีต่อประเทศไทย แล้วก็มาเปลี่ยนความเข้าใจผิดเมื่อมาเห็นของจริงนะฮะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ผมเองนะครับเล่าเรียบเรียงแปลในแบบของผม ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้ไปติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ และมีหลายหัวข้อเคยเล่าไปแล้วก็สามารถรับชมเพื่อความต่อเนื่องได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วยนะครับ ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอครับใส่สบายมากๆในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ สามารถจัดได้เลยที่มุมซ้ายล่างครับ วันนี้สวัสดีครับ